พบกับดารารับเชิญครับน้องบีเอ็มนี่รับบทเป็นลูกของนางแก้วหน้าม้า ฮิ
เสด็จพ่อ
เอาแล้ว
อย่าไปดูมันนะ
เออ
มันเสียสายตาพระเจ้าค่ะ
กูเดาหน้าไม่ถูกเลยลิเกตัวเนี้ย
ทำไมอ่ะ
หน้าเดียวอ่ะ
เอาแล้วครับดูการรำของนางแก้ว
ยิ้มหน่อยลูกอีหนูลูกแม่
เออ
โตมาหลังค่อมละเวนเลยคนเนี้ย
เอ๊ะล้ำด้วย
เจ้าเฮ้ยเฮ้ย
แม่ และแม่ยกของน้อง บี เอ็ม เนี่ยผมขาวกันทั้งกลุ่มเลยนะ
เออทำไฮไลท์
ไฮไลท์
อยู่เฉยๆนะลูก
อีแก้วเอาลูกกูมาทรมานอีกแล้ว เดี๋ยวถ้าจ่ายค่าตัวไม่เต็มไม่เต็มหน่วยนะกูไม่เอามาอีก
โอ้โห
ถ้าจ่ายดีเดี๋ยวกูให้เล่นทั้งคืน
และรัดดีๆเลยนะ
ทำไม
อนาคตของพวกเราเลยพวกเนี้ย
อ่ะ อ่ะอ่ะหนูยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยเอ้ย
ไปลูก ทำมาหากินลูกอีหนูลูกแม่
ชอบใจเลยครับ เออ
ไปให้พ่อให้ตาให้ยายดูนะลูกอีหนู
เดินดูเสด็จพ่อเสด็จแม่ไปดูอะไร
เอาแล้วครับ
หันไปมองแม่หนูแก้วหน่อยสิลูก
เสด็จแม่มันเสียสายตา
อวดปู่มัน
เฮ้ย
อวดปู่มัน
ปู่มัน
เฮ้ย
อวดปู่มันอ้าวอวดปู่มัน
ปู่มัน เอ
เสียสายตาพระเจ้าค่ะ
อ
มองอะไรกัน
อะไรเนี่ย
มองอะไร
เสด็จพ่อ
เปล่าเปล่าเปล่า
มันเสียสายตา
ดูอะไรเจ้าคะหม่อมพ่อไหนบอกว่าไม่ดูแก้วรำไงเจ้าคะ
ปิ่นทอง อีแก้วมันมีเด็กมาไงอะลูก
เด็กอะไรเสด็จพ่อ
ไม่รู้อ่ะ
เสด็จเสด็จพ่อ
สะใจ
เมื่อกี้พอเห็นอ่ะ เนี่ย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 ดูดิลูกเออ
เดี๋ยวไปดู
อวดพ่อมัน
เออ
อวดพ่อมัน
อวดพ่อมัน
เออ
อวดพ่อมันอ้าวอวดพ่อมัน
อวดพ่อมันอ้าวอวดพ่อมัน
แก้วเดี๋ยวคอหักตาย
โอ้
ไม่ดูเฮ้ย
นี่ไง นี่ไง
มองอะไรเจ้าคะหม่อมพี่
เออ
ไม่ได้มองอะไร
แรกๆก็ยิ้มอ่ะ
มองอะไรเจ้าคะพระปิ่นทอง
ไม่ได้ดูอะไร
ของพระปิ่นทองกับ
หลังๆเริ่มท้อแล้ว
อะไรลูกเสด็จแม่
และบอกไม่ชอบดูรำ
ไอ้หนู
น่ารัก
งงมากๆเวอร์งงมากๆเวอร์
มีลูกมาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยเบาๆนะหน้ามันเริ่มท้อแล้วนะ
อวดย่ามัน
ย่ามัน
เออ
อวด
อวด
เออ
ย่ามัน
ย่ามัน
เออ
อวดย่ามัน
อวดย่ามันอ้าวอวดย่ามัน
ไอ้หนู
โอ
เสด็จ้พ่อเด็กที่ไหนอะ
ไปดูสิลูก
ไปลูก
เอาแล้วครับ
ใกล้ๆสิ
ไอ้หนูไอ้หนู
ทำให้ทุกคนหลงไหล ดูที่จะมีใครให้รางวัลน้องเบียร์บ้างไหม
ดูสิลูกดูสิดูสิ
ไอ้หนูไอ้หนู ไอ้หนู หน้าเป็นอะไรลูกไอ้หนูเฮ้ยจ้าแต่แต่
แต่
แต่ช้าแต่แต่ช้าแต่ช้าแต่ช้าแต่
ช้าแต่ แต่ช้าแต่ช้า
อ่ะรางวัลมาแล้วเดี๋ยวอ่ะรางวัลในหนูรางวัลก่อน
อีแก้ว ลูกกูเริ่มตาลอยแล้วเฮ้ย อีแก้วเอาลูกไปเด็ดแล้วรางวัลก่อนเร็ว
ขอเวลาสักนิดนึงครับ
ไอ้หนู
ใครอะลูกฮะลูกเต่าเราใครกัน
ขอเวลาสักนิดนึงครับ
เด็กพ่อ
เนี่ย
เออ
หน้าเหมือนมันนัตนาเมียกับหม่อมฉันเลย
เออ
เดินไปดูใกล้ไปดูใกล้ก่อนเร็ว
ขอบคุณนะครับ
เป็นยังไง
เอ้า
มอบรางวัลให้กับน้องบีเอ็ม
อะลูก
คนดูกลับบ้านกันหมดซะแล้ว
อยู่ทางโน้น
ข้างหลังนู่น
ยังยัง
เอาเหรอ
ตั้งแต่ช้าแต่ แต่ช้าแต่ช้าแต่ช้าแต่
ขอบคุณนะครับ
สักครู่นะลูก รับตังค์ลูกอีหนูอีหนูลูกแม่ยิ้มไหมลูก
ขอบคุณนะครับ
ไอ้หนูหน้า
ยิ้มไหมลูกอีหนูเอ
หน้า
ขอบคุ้
ย
รับแขกเลยลูก
ณครับขอบคุณครับ
มาดูอะไรกันเจ้าคะ
ไม่ได้ดูอะไร
ไม่เคยดูคนสวยรำเลยเจ้าคะ
คงสงสัยคงมองดูที่ว่าจะมีแบงค์พันไหมครับ เฮ้ย
บึดจำบึดอะบึดจำบึดอะบึดจำบึดจำบึดจำเบล
นะ
เออ
แม่รับบ้างนะลูกอีหนู
จำ
ขอบคุณนะครับมอบรางวัลให้กับพระเอกศร
ขอบคุณปนุษนะคะ
แล้วเด็กคนนี้ใช้แบงค์ร้อยไม่เป็นด้วยที่บ้านให้แต่แบงค์พันทั้งนั้น
รามด้วยนะครับ
เออใช้แบงค์ร้อยไม่ค่อยเป็นหรอก
ไปลูก
สงสารนะครับ
เดี๋ยวพ่อไปดูก่อนเร็ว
ไป
เด็กคนนี้กำพร้าพ่อตาย
เออ
เฮ้ยแต่ช้าแต่แต่ช้าแต่
แต่ช้าแต่แต่ช้าแต่ช้าแต่ช้าแต่
แต่ช้าแต่ช้าแต่ช้าแต่
ลูกใครวะเนี่ยฮะแม่มึงมาดูสิ
เด็กแม่ ดูเร็ว
เร็วเข้า
โต
เฮ้ย
เจ๊ชิ
เริ่มไม่ยิ้มแล้ว
เอ๋
เจ๊
ไอ้หนู
ไอ้หนู
แหมหน้าตาน่ารักน่าชังจังเลยนะลูกนะ
ยิ้มไหมลูกยิ้มไหมลูกอีหนู
ก็หลานเรานะสิจ๊ะพี่
ไอ้หนู
เฮ้ย
ยิ้มไหมลูก
ว่ายังไงลูกเฮ้ย
อะตู่ช้าตู่ตู่ช้าตู่
เจ๊เจ๊ เจ๊
ตู่ไหนนะ
ตู่ช้าตู่ช้าตู่ช้า
ตู่ท้าตู่ท้าตู่ท้าท้า เอาสำหรับรับรางวัลนี่ด้วย อา บี เอ็ม รับรางวัลเท่านั้นนี่ ขอเวลากันนิดนะครับขอบคุณนะครับนี่
เฮ้ย เริ่มนั่งเอียงแล้วเว้ย
เออขอบคุณนะครับ เออ
เด็กแม่
เออ
เกือบไม่ทันแล้วเห็นไหม ขอบคุณนะครับสักครู่นะครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลนะครับที่ มอบให้กับ น้องบีเอ็มนะครับกลับขอบ